ภาษีขอจะมาฟื้นฟูโรงงานของตัวเองน้ำท่วม โอ้พิจารณากันยาวเหยียดเลยแต่นี่มีการเขียนไว้เป็นกฎหมายไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เรื่องสัมปทานรัฐไม่เคยเปลี่ยนแปลง ดีและใจดีมาโดยตลอด นะครับมันคือสวรรค์นะ ดูภาษีอากร นะฮะ แล้วมันระดับพันล้านเกือบ 2,000 ล้านเหรียญสหรัฐ มันหายไปจาก การอยู่ดีมีสุขของพี่น้องประชาชนจากกิจการที่เราเปิดประเทศ นะครับมาตรา 23 ที่สำคัญนี่คือหัวใจสำคัญมากๆที่เราจะต้องช่วยกันพิจารณาและต้องเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขหรือไม่แก้ไขไม่ได้ก็คือต้องทุบทิ้งไปเพราะว่ามาตรา 23 กำหนดปิโตรเลียมเป็นของรัฐ ปิโตรเลียมเป็นของรัฐ หมายความว่าอะไรปิโตรเลียมเป็นของรัฐหมายความว่า ถ้าผมสามารถชนะการเลือกตั้ง เข้ามาถืออำนาจรัฐได้ ปิโตรเลียมมันก็เป็นของผม นี่คือคำว่าปิโตรเลียมเป็นของรัฐ เพราะนั้นการแสวงหาอำนาจทางการเมืองคือไม่ใช่แค่อำนาจในสภาหรือการยกโหวตเสียงข้างมากชนะ ที่เป็นเราเรียกว่าเป็นโรงลิเกหรือโรงงิ้ว แต่ผลประโยชน์ที่แท้จริงอยู่ที่มาตรา 23 ของพรบปิโตรเลียม ปิโตรเลียมเป็นของรัฐผู้ใดสำรวจหรือผลิตปิโตรเลียมในที่ใดไม่ว่าที่นั้นเป็นของตนเอง หรือของบุคคลอื่นต้องได้รับสัมปทาน เรามีปิโตรเลียมอยู่ใต้ดินบ้านผมอยู่เชียงใหม่ ผมมีปิโตรเลียมเห็นภาพที่คุณคอนนำมาเสนอ มันไม่ใช่ของผม ผมจะอยากจะขุดผมต้องทำสัมปทานแต่เงื่อนไขผู้ขอสัมปทานต้องเป็นบริษัท มีทุน มีเครื่องจักรมีเครื่องมือมีอุปกรณ์ ขยายหน่อยนะที่ได้รับการยกเว้นภาษีขาเข้า ขายไหม ขายแล้วหัวประเทศกันไหมแบบนี้การเขียนกฎหมายแบบนี้ที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่ปี 2514 นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับของประเทศไทย แล้วก็คือเดี๋ยวผมจะพักตรงนี้นะว่าใครเข้ามาเกี่ยวข้องฉายภาพให้เห็นหน่อยว่าคณะกรรมการปิโตรเลียมอำนาจการดูแลนั้นอยู่กับใคร นะครับขอบพระคุณมากครับสำหรับช่วงแรกครับ
ครับ คุณ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณ อิทธบูล อ้นวงศาหัวหน้าศูนย์พิทักษ์สิทธิผู้บริโภคมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะครับได้นำเอาข้อมูลที่น่าสนใจ มานำเสนอให้กับเราได้ทราบ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งที่คุณกรณ์ได้นำเสนอไปเมื่อสักครู่ว่าการปฏิบัติระหว่าง นโยบายของไทยกับนโยบายของอินโดนีเซียนั้นต่างกันโดยสิ้นเชิงสวนทางกันเลย จึงไม่แปลกนะครับว่า ทำไมเราถึงเป็นอย่างนี้ความยากจนยังคงหนาแน่นอยู่ในเมืองไทย แม้กระทั่งปี 40 นะครับ วิกฤตเศรษฐกิจ ไทยปฏิบัติไปในทางหนึ่งแต่ดูสิครับมาเลเซียเขาปฏิบัติในทางตรงข้ามกับไทยสุดท้ายยังไงครับประเทศไทยร่อแร่แต่มาเลเซียฟื้นตัวเร็วมาก เราไม่ต้องกู้ยืมเงิน IMF ด้วย ดังนั้น นโยบาย ในการนำเสนอสู่สาธารณะของรัฐนั้นมีความสำคัญมากเลยนะครับ อยากทราบว่าเดี๋ยวนี้ปตท. เขา มีการบริหารจัดการแล้วก็มีแนวนโยบายอย่างไรอยากจะให้คุณกรณ์กับคุณอิทธิบุญได้ช่วยขยายความสักนิดหนึ่งเพราะว่า พวกเราทุกคนสนใจมากครับว่าปตท.ซึ่งเป็นองค์กรหลักในการบริหารจัดการน้ำมันเนี่ยดูตุปัดตุเป๋ยังไงไม่ทราบครับ
ขอยังไม่เฉลยปตท.ตอนนี้นะครับของดีต้องไว้ตอนจบเนาะ นิดหนึ่งเดี๋ยวขอไปเพิ่มข้อมูลก่อนแล้วปตท.ไปอยู่ตอนหลังๆอันนี้ของอินโดนีเซียให้ดูกันชัดๆว่าเขาเปิดเผยอะไรต่อประชาชน ดูนี่ครับเขามีสูตรให้เห็นเลยว่าทรัพยากรมาขุดเจาะมาเนี่ยเขามีสูตรให้ดูเลยนะรัฐได้85นะตรงนี้ให้เห็นเลยนะครับรัฐได้85เอกชนได้15วิธีการคำนวณแสดงหมดนี่คือการขุดน้ำมันดิบเห็นไหมครับว่าขุดแล้วประเทศต้องได้ประโยชน์ มากกว่าคนขุดเจาะเขาแสดงอย่างนี้ชัดเจนแล้วก็มีคนมาค้าขายกับเขาเยอะแยะ แล้วก็บอกเก็บเยอะไม่ได้เดี๋ยวเขาไม่มาขุดก็นี่ไงตัวอย่างอินโดนีเซียก็เพิ่งแก้กฎหมายนะครับอันนี้ขุดก๊าซธรรมชาติประเทศอินโดนีเซียบอกเอา70ผู้ขุดเจาะเอา30เขาแสดงไว้ชัดเจนนะครับขึ้นเว็บไซต์ทั้งหมด นะครับ อันนี้ก็เป็นประเทศอื่นที่ผมเล่าไปแล้วแต่ดูตะวันออกกลางดีๆนะครับ1เหรียญต่อบาร์เรลขุดเจาะแล้วขุดเจาะอีกครึ่งมือสึกแล้วสึกอีกจึงกำไรเท่ากับประเทศไทย ดังนั้นประเทศไทยไม่ต้องมีเยอะหรอกยังไงเขาก็กำไรเท่ากับขุดในตะวันออกกลางสำหรับผู้ขุดเจาะถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นบางทีบอกโอ๊ยประเทศไทยมีน้อยคุณกรณ์เขาไม่สนใจเขาสนใจตะวันออกกลางตะวันออกกลางเขาฉลาดแล้วนะ ขุดเจาะแทบตายนะคนขุดเจาะถึงจะรวยจริงๆอ่ะขุดเจาะเห็นไหมครับประเทศเขารวยใช่ไหมครับชีคต่างๆ กษัตริย์ทางประเทศตะวันออกกลางรวยหมดเลยรวยหมดเลยแต่ดูประเทศไทยสิครับเห็นชัดเจนว่าผู้ขุดเจาะในตะวันออกกลางไม่ได้รวยนะฮะ ไม่ได้รวยนะครับคนเจ้าของประเทศรวยของเราขุดเจาะเนี่ยบริษัทน้ำมันรวย นะครับอันนี้แสดงไปแล้ว อันนี้ ชี้ให้เห็นว่าเป็นความจริงว่าอยู่ในเว็บไซต์อยู่ในหนังสือชี้ชวนที่ให้ผู้ถือหุ้นดูเห็นไหมครับบริษัทเฮสบอกว่าอายุของเราไอ้การขุดเจาะของเราต้นทุนต่ำมากอันนี้แหล่งไทยมาเลเซียเลยต้นทุนต่ำมากระบุเลยนะถ้าไม่จริงนี่กลต.อเมริกาจับนะครับจริงนะครับอายุยืนนานขุดได้นานไม่เห็นตรงกับกระทรวงพลังงานบอกเลยบอกจะหมดแล้ว นี่เขาบอกผู้ถือหุ้นเมื่อปีที่แล้วเอง ทำไมสงสัยเนี่ยผมว่ากระทรวงพลังงานต้องแจ้งจดหมายไปที่นี่แล้วคุณแจ้งผู้ถือหุ้นผิดของไทยต้นทุนสูงและอายุสั้น มันตรงข้ามหมดเลยนะฮะผมว่ากลต.อเมริกาก็ดูเรื่องนี้แล้วนะครับ นี่ครับคือเมื่อกี้ถามเรื่องบริษัทนี้ผมก็ไม่ขอเอ่ยชื่อแต่ให้ท่านดูเองว่าในปี54ที่เราน้ำท่วมกัน รถจอดกันบนสะพานเป็นแสนแสนคัน บริษัทนี้ยืนยันว่ายอดขายลดลง 10% ท่านดู หน่วยธุรกิจก๊าซธรรมชาติสิครับหน่วยเดียว 46,000 ล้าน หน่วยสำรวจและผลิต 84,000 ล้านสูงกว่าปีที่แล้วทั้งหมด ผมถามว่าตรงนี้คือ โรงเรียน ให้ลูกหลานเราได้กี่โรงเรียน รักษาพยาบาลโรงพยาบาลดีๆได้กี่โรงพยาบาลครับ ทำไมต้องกำไรเยอะกันขนาดนี้ในขณะที่รัฐบอกว่าเขาต้นทุนสูงขุดเจาะยากแต่ผมเอางบมาดูก็ไม่เห็นเป็นอย่างที่ท่านบอกและท่านบอกในปี54ว่าท่านขาดทุน NGV 40,000 ล้านผมไม่พบ และสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้มาเจอผมแล้ววิธีการอ่านให้อ่านแบบฟอร์มที่เรียกว่า56-1 อย่าไปอ่านงบ แบบฟอร์ม 56-1 เข้าเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์จะบอกละเอียดกว่า จากทุกธุรกิจเลยอะไรกำไรอะไรขาดทุน จะพบว่าไม่ตรงกับที่บอกว่าขาดทุน NGV 40,000 เพราะเนี่ยธุรกิจก๊าซก็กำไร 46,000 หรือขาดทุนกำไรไม่รู้ นะครับนี่คือสิ่งที่บอกว่าตัวเลขมันฟ้องว่าธุรกิจนี้มีกำไรสูงจริง นะครับไม่ได้มีต้นทุนสูงอย่างที่บอกกัน นะครับเพราะฉะนั้นการให้สัมปทานไปถูกๆอย่างที่ผมเล่าไปผลประโยชน์ก็ตกแก่บริษัทพลังงานแน่นอนจริงๆต้องกราบเรียนท่านอย่างนี้นะครับเมื่อกี้ผมมีบริษัทไทยมาเป็นแค่ตัวอย่างบริษัทฝรั่งก็เหมือนอย่างนี้หมดนะครับไม่ได้เจาะจงว่าบริษัทไทยไม่ดีนะครับแต่ผมเจาะจงที่ว่ามาพูดว่าวันนี้กฎหมายเราต้องแก้แล้วเราไม่โทษบริษัทนะเราโทษกฎหมายดีกว่าว่ากฎหมายต้องแก้ นะครับต้องช่วยกันแก้ประชาชนต้องมีส่วนร่วมดังนั้นวันนี้คนไทยเนี่ยส่งน้ำมันออกแต่ใช้น้ำมันแพงกว่าอเมริกานะเดี๋ยวให้ดูนะครับน้ำมันดิบไทยไปไหนนี่ครับน้ำมันดิบไทยไปนี่ครับเห็นเรือไหมครับจอดอยู่ที่อ่าวไทยขนน้ำมันไปแล้วครับปี51ปี51 2551นะครับย้อนหลังไปหน่อย ไทยส่งออกพลังงานนะครับปิโตรเลียมมากกว่าข้าวและยางพารา ท่านเชื่อหรือไม่ ท่านเคยคิดว่าข้าวเราเป็นอันดับหนึ่ง ท่านเคยคิดว่ายางพาราเราเป็นอันดับหนึ่งถูกต้องไหมครับ ไม่จริงครับ พลังงานอันดับสูงกว่าข้าวและยางพาราไปเรียบร้อยแล้ว ผมให้ดูภาพนี้ก็ยังมีคนเชียร์กลุ่มพลังงานบอกว่าคุณกรณ์54ผิดแล้วล่ะยางพาราแซง พลังงานไปแล้วผมบอกประเด็นนะผมไม่ได้สนใจนะพลังงานจะอยู่อันดับไหนแต่มันอยู่ในท็อป 10 ไปเรียบร้อยแล้วล่ะมันจะอันดับ5อันดับ4อันดับ2ผมไม่สนแต่คนไทยรู้หรือไม่ว่าเราส่งออกพลังงาน นี่คือหัวใจที่ผมกำลังจะบอก ถ้าเมื่อไหร่คนไทยส่งออกพลังงานเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้ต้องทบทวนนโยบายพลังงานแล้วเพราะเราส่งออกทั้งสิ้น300,000 ล้านนะครับอันนี้ 9,000 ล้านเหรียญนี่คือ300,000 ล้านบาทสูงกว่าข้าวและยางพารา ต่อมาไปยืนยันกันหน่อยที่กระทรวงพาณิชย์อเมริกา ในเว็บไซต์ที่เรียกว่า Census Bureau Census Bureau เป็นหน่วยงานใต้กระทรวงพาณิชย์อเมริกาเขียนไว้ว่า เขา import จากประเทศไทยนะครับ crude นี่คือน้ำมันดิบ import จากประเทศไทยมาตลอดเลยคนไทยรู้หรือเปล่า ทราบไหมฮะคนไทยส่งออกน้ำมันดิบตั้งแต่ปี 2543 ทราบไหมครับมีใครบอกท่านไหมครับ ประเทศไทยส่งออกน้ำมันดิบนะครับบอกน้ำมันขาดแคลนส่งออกน้ำมันดิบตั้งแต่ 2543 นานมากแล้วนะครับอันนี้ยืนยันเมื่อมกรานี้เองข้อมูลใหม่สุดๆมกรา ต้นปีนี้ไทยส่งออกน้ำมันดิบไปอเมริกา1,200,000 บาร์เรล หรือ200 ล้านลิตรน้ำมันดิบ ส่งทำไมครับ น้ำตาลขาดยังไม่ส่งเลยข้าวขาดแคลนก็ไม่ส่งแต่น้ำมันดิบขาดส่งนะแล้วยังส่งต่อเนื่องกุมภาส่งอีกส่งเท่าไหร่อันนี้มาจากเว็บไซต์กระทรวงพลังงานบ้าง ส่งออกอีก 1,800,000 บาร์เรลหรือ300 ล้านลิตรน้ำมันดิบ เอาแล้วไหนบอกว่าขาดไง เห็นไหมครับว่าส่งออกจริงตอนแรกอะมีคนมาออกมาโอ้ยไม่จริงไม่ส่งออกเอาก็ข้อมูลมันจริง นะครับนี่ครับเป็นการยืนยันท่านเข้าเว็บไซต์ Bloomberg จะบอกว่าแหล่งน้ำมันทาปีสคือน้ำมันในอ่าวไทยของมาเลเซียเป็นน้ำมันที่แพงที่สุดในโลก เพราะ low sulfur เห็นไหมครับกำมะถันต่ำ นะครับเป็นกำมะถันต่ำและมีราคาสูงกว่าน้ำมันเบรนท์ทะเลเหนือ น้ำมันเบรนท์ทะเลเหนือดีที่สุดในโลกถูกไหมครับทาปีสดีกว่า นี่ครับราคาให้ดูกันเลยข้างบนคือน้ำมันดิบในอ่าวไทยข้างล่างคือน้ำมันดิบในทะเลเหนือเป็นไงครับของเราแจ๋วไหมฮะ เคยได้ภูมิใจไหมครับ เขาไม่บอกเราหรอกครับ อันนี้เว็บไซต์ต่างประเทศทั้งสิ้นตอนนี้เว็บไซต์ต่างประเทศเนี่ยเปิดเผยข้อมูลดีกว่าเว็บไซต์ประเทศเราแล้วเรียบร้อยถามว่าเขามีอะไรเหรอเขาถึงต้องไม่บอกเราด้วย เขามีอะไรครับสงสัยไหมฮะ เขาน่าจะมีอะไรซึ่งเดี๋ยวคุณอิทธิพลต้องเฉยนะเฉลยนะเขามีอะไรกันทำไมเขาไม่บอกเราเนี่ยจะเห็นว่าน้ำมันดาวดีที่สุดในโลกถ้าเงินเหล่านี้กลับเข้าหลวงเข้ารัฐจะเป็นการรักษาพยาบาลที่ดีแบบดีจริงๆการศึกษาที่ดีจริงๆวันนี้คนไทยเสียภาษีกี่คนรู้ไหมครับคนไทยเสียภาษีกี่คน ทายครับ60ล้านคนเสียภาษีกี่คน2ล้าน แล้วจะเอาเงินเสียภาษีจากคน2ล้านคนมาเลี้ยงคน60ล้านเป็นไปไม่ได้ถูกต้องไหมครับต้องเอาเงินจากทรัพยากรนี่แหละ เพราะอะไรรู้ไหมครับทรัพยากรปิโตรเลียมมีวันหมดถูกต้องไหมครับควรจะใส่มาเป็นทุนมนุษย์คือทุนการในเรื่องการศึกษา เหมือนสิงคโปร์ไม่มีทุนอะไรเลยนอกจากทุนมนุษย์ถูกไหมครับดังนั้นหลายประเทศจึงเอาทุนใต้ดินมาสร้างคนให้เก่งเอาทุนใต้ดินมารักษาพยาบาลคนให้มีสุขภาพดีเขาทำแบบนี้ทั้งนั้นแต่เราไม่ได้ทำเราเอาเงินจากภาษี2ล้านคนมาจ่ายพวกนี้มันจะพอได้ยังไงถูกต้องไหมครับ นี่นะครับการส่งออกน้ำมันดิบทั้งที่ขาดแคลนทำให้ต้องนำเข้าทั้งน้ำมันดิบและก๊าซหุงต้มเพราะน้ำมันดิบในอ่าวไทยกลั่นแล้วได้ก๊าซหุงต้มด้วย ก็ไม่มีแล้ว นะครับมาดูนี่ครับประเทศสหรัฐอเมริกานำเข้าน้ำมันดิบจากประเทศไทยถูกต้องไหมครับยืนยันนะครับแต่ซื้อน้ำมันสำเร็จรูปถูกกว่าไทยลิตรละ10 บาทแปลว่าอะไรครับ ส่งจากเมืองไทยไปอเมริกานะมันไกลแสนไกลค่าขนส่งก็สูง แต่กลับไปขายที่อเมริกาได้ถูกกว่าเมืองไทย10 บาททุกลิตร ยอมรับได้ไหมครับอันนี้ ยอมรับไม่ได้นะฮะต้องแก้ไขนะครับอันนี้ข้อมูลเดือนเมษายนนะครับ ทีนี้เมื่อวานซืน ราคาน้ำมันดิบตลาดโลกลงมา 3% 3% ใช่ครับไม่ถึง 1% ครับลดให้เรานี่คือเหตุผลว่าทำไมธุรกิจพลังงานจึงกำไรเยอะ เวลาลงเยอะตลาดต่างประเทศน้ำมันดิบลงเยอะก็ลงให้เรานิดเดียวเป็นอย่างนี้ทุกทีแล้วถามว่าทำไมรัฐถึงปล่อยคุณอิทธิบูลก็จะอธิบายอีกทีหนึ่งผมยังไม่อธิบายแต่วันนี้เห็นแล้วว่าน้ำมันไทย แพงกว่าสหรัฐอย่าลืมนะฮะสหรัฐค่าแรงแพงกว่าเราหลายเท่าดังนั้นน้ำมันเทียบกับค่าแรงของเขาเนี่ยไม่แพง แต่เทียบค่าแรงของเราเนี่ย แพงมากแพงมากนะครับเห็นใจคนไทยเถอะครับผมขอร้องจริงๆเมื่อฟังอันนี้แล้วอย่าปฏิเสธเลยว่ามันไม่จริงเพราะข้อมูลของสหรัฐนี้มาจากเว็บไซต์ชื่อ Gas Buddy ทุกท่านเข้าได้เองกระทรวงพลังงานเข้าได้เองต้องรู้ว่านโยบายเรานั้นมีประเด็นแล้ว นะครับนี่คือจากช่อง7สีดูให้ดีน้ำมันเราเป็นยังไงครับ วันนั้นเบนซิน95อยู่44บาท86มาเลเซีย19บาท อินโดนีเซีย31บาท70พม่า24บาทนำเข้าจากมาเลเซีย เป็นไงครับ ประเทศไทย จะเปลี่ยนดีไหมฮะเปลี่ยนกันดีไหมฮะ เห็นตัวเลขนี้แล้วมันชัดเจนเลยว่า เกิดอะไรขึ้นกับประเทศนี้ เขาบอกว่าที่แพงเพราะกองทุนน้ำมันเดี๋ยวผมจะชี้ให้เห็นว่ากองทุนน้ำมันเกิดอะไรขึ้นแต่อันนี้เวลาท่านได้ยินข่าวช่วง 2-3 สัปดาห์นี้ท่านดูข่าวได้ยินข่าวน้ำมันเถื่อนไหมครับจากมาเลเซีย น้ำมันเถื่อนไม่ใช่อะไรคือน้ำมันที่ถูกกว่า ไม่ใช่น้ำมัน ไม่ดีนะน้ำมันดีๆนี่แหละที่ถูกกว่าเราเราเรียกน้ำมันเถื่อนอย่าเข้ามานะเดี๋ยวประชาชนใช้ถูกอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา เดี๋ยวจะกำไรน้อยอย่าเข้ามา จับทุกอาทิตย์แล้วก็ผู้ถูกจับบอกอะไรก็มัน19บาทผมมาขาย24ไง จำได้ไหมครับแล้วเราได้ยินข่าวไหมครับว่าพลังงานไทยต้องแพงเพราะเดี๋ยวพอเปิด AEC คนจะเอาพลังงานเราไปหมดเลยคนน้ำมันเราแพงกว่าใครเขาจะเอาไปล่ะ ไม่มีหรอก ถูกไหมครับคือพูดกันไปเรื่อยพูดว่าเดี๋ยว AEC มาจะ